ไม่ค่อยได้ไปช่วงนี้อะ
เราอยาก พูดถึงทริปอะไรกับเตอะ
คลิป
ที่ไปส่องเสือหรือไปส่องอะไรนะ
ฮะ
ส่องเสือส่องช้าง
สองเสือ
คืออันนี้เขาพูดไม่ได้ไหนอะ
ไม่ที่อยู่ในที่บอกว่าถ้าวิ่งช้าจะโดนตายก่อน แล้วเตก็บอกว่ากูแน่นอน
อ๋อไม่ก็คือผมอะด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการป่า
โอ้โห
โอเค
ผมก็เลยสอนเขาไปนิดนึงว่าการที่เราจะหนีจากสัตว์ดุร้ายเนี่ยมันต้องทำยังไงมันวิธีการก็คือวิธีการก็คือเวลาเราไปเป็นกลุ่มกับเพื่อนใช่ไหม ก็คือให้วิ่งด้วยความเร็วที่ เร็วกว่าคนสุดท้ายคนหนึ่งเราจะรอดทันที
แล้วก็คุณจะได้
ซึ่งในครั้งนั้น ใครน่าจะเป็นคนสุดท้าย
ก็น่าจะเป็นเขา
เออ
เพราะผมจะรู้ตัวก่อนแล้วผมวิ่งก่อน
แสดงว่าในกลุ่มนี้คือยกให้เขาเป็นอ่อมสุดเลยเหรอ
อะไรนะ
อ่อมแก่
ไม่คือเขางานยุ่งเขาอาจจะไม่ค่อยได้ไปอะไรอย่างนี้
อ๋อ เออ
อืม
แสดงว่า
เราก็ ต้องบอกเขาไว้ก่อนว่าแบบเออเนี่ยนะมันต้องดูระวังอันตรายด้วย
เออ
อืมทำไมนานๆทีปีหนเขาไปอ่ะ เขาแทบจะไม่ค่อยได้ไปนะ นานๆครั้ง
ไม่เขาจะแบบมันแบบทริปแบบกระทันหันอ่ะก็คือแบบโทรมาเฮ้ยพอดีมีคิวว่างอย่างนี้ พาไปหน่อยอะไรเงี้ยถ้าผมว่างผมก็พาไปแต่ถ้าผมไม่ว่างผมก็ไม่พาไป
อืมเขาบอกจุดประสงค์ไหมว่าเขาอยากไปเพราะอะไรทำไมมันไม่ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์มันเออ
เขาบอกว่าอยากพักผ่อนเออแต่ว่าผมมาพาตื่นตี 5
เออเอาพักผ่อนยังไง
<laughs> แล้วเขาบอกกูมาพักผ่อนอะไรวะเนี่ย
เออ
ก็คือพอเดินป่ามันต้องตื่นเช้า
อะไรเงี้ย
ใช่ปะ
ใช่ ก็แบบว่านกตอนเช้าไงนกที่หากินตอนเช้ามันก็จะแบบ
ได้เปรียบ
ได้อาหารดีๆอะไรอย่างงี้เราก็ต้องตื่นเช้าไปรอ
แล้วเขาเป็นนกไหม
ซึ่งเขาก็ไม่
ฮะ
เขาเป็นนกที่ตื่นเช้ามาหรือว่าเขา
เขานกประจำ
ก็คือพลาด <laughs> ก็คือพลาด
เออเป็นไงบ้างพอเขาไปอยู่ในป่าเขา สงบนิ่งมาเพราะว่าถ้าใน part ในคนเมืองเขาจะดูลุกลี้ลุกลนดูแบบตื่นเต้นตลอดเวลา
ไม่นะ
ก็เหมือนเดิม
ไม่นะมันคือผมเข้าใจนะเพราะว่าแบบไปอยู่งั้นมันแบบ บางทีมันก็จะมีความแบบ มันรอนานไงหรือว่ามันแบบต้องไปเดิน trail อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ ช่วงแรกๆอาจจะแบบว่าใจร้อนนิดนึงแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยก็เริ่มแบบปรับตัวได้อะไรเงี้ยก็เริ่มแบบสงบอาป่าอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ชอบอยู่แล้วเขาเป็นคนแบบเดินป่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
แต่เขาเป็นคน ซื้ออุปกรณ์ปะหรือว่าเขายืม
ซื้อเขาซื้อของเขาเองหมดอ่ะ
เออทั้งที่เขาไม่ค่อยเดินไม่ค่อยออก
เป็นการแก้เครียด
เขาเป็นคนลงทุนเยอะมากอุปกรณ์อะเพราะว่าบางคนคือ พร้อมต้องพร้อมแต่ว่าเดินเมื่อไหร่ไม่รู้ซื้อไว้ก่อน
อันนี้ พี่ถามเขาเถอะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า
ไม่เพราะยังหนิงซื้อมาซื้อกล้องใช้จริงนู่นนี่นั่น
ใช้จริง
อันหนึ่งจะค่อนข้างแบบว่า
เออ
หนึ่งจะค่อนข้างแบบ ซื้อเท่าที่ใช้ก็คือสมมติว่าไปเจออะไรมาอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ๊ยเราขาดอุปกรณ์นี้ว่ะเราค่อยกลับมาดูว่าแบบว่าเออเราต้องมีใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ แต่ภาพกลับไปเขาอุปกรณ์เยอะไหม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเยอะอยู่
เออ
อืมจริงๆไปทริปครั้งนี้กับเพื่อนเราเป็นไงบ้างกับเตล่าสุด มันมีอะไรที่น่าประทับใจไหมหรือว่ามีอะไร
ล่าสุด
ไม่ใช่หมายถึงที่ไปมาที่เนี่ยที่คนถามเนี่ย มันมีความประทับใจไหมหรือว่ามีความอะไรที่น่าจำ
ไม่คือ ก็คือไปนกไปแห้วบ่อยอ่ะไปแห้วกันเยอะอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดนี่ก็เป็นปีแล้วนะ
ก็ใช่ไงเพราะว่านานๆทีปีหนเข้าไปไง
เออ
ก็
แสดงว่าไปไม่เห็นอะไรหรอ
ล่าสุดอ่ะเอางี้คือผมไปของผมเองอ่ะปกติผมจะค่อนข้างที่จะผมเป็นคนแบบลูกรักเจ้าป่านิดนึง
เออ คือได้เห็นตลอด
ผมมักจะค่อนข้างได้เห็นตัวแปลกๆตลอด
ได้ภาพ
เออ
ใช่แต่วันนั้นคือไม่เจอแทบไม่เจอเลยเลย
แต่
หันมาข้างๆก็คือ
เจอนกอยู่สามตัว
อ่า
เออ
จะหมายถึงอะไรอันนี้จะหมายถึงอะไรกับตัว
แล้ว ก็หมายถึงว่าแบบด้วยเวลาที่เราไปตอนนั้นด้วยเวลาที่เขาว่างมันหน้าฝนพอดี
อ๋อ อ่า
มันก็จะเจอได้น้อย
ไม่เกี่ยวกับเตเลยเนอะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยเนอะแต่ที่เล่ามามันปูมันใช่
ไม่เลย ไม่ผมไม่ได้บอกนะผมแค่บอกไว้ว่าผมอะไปตลอดแล้วเจอตลอดแต่ว่าเวลาตอนนั้นไปกับเขาแล้ว จังหวะไม่ดีมั้งก็เลยไม่เจออะไรอย่างงี้
อ่ะแล้วเขาว่ายังไงบ้างบอกเอ้ยมากับเตเอ้ยมากับเพื่อนเจอสามตัว
เขาไม่ตอนแรกเขาก็ดูไอจีผมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อ๋ออยากเห็นอยากเห็น
เฮ้ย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 เอ็งนี่เอ็งถ่ายมาเองเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาเว็บอันไหนให้เราดูเสือหรือว่าอะไร
นกในน้ำ
หรือว่านก
เขาก็ คือเขาชอบสัตว์หลากหลายอัพ
เออ
มันก็เขาก็เห็นรูปไหนที่เขาชอบเขาก็อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเฮ้ยตัวนี้มีไหมตัวนี้มีไหมเออเด็กก็บอกว่าโอเคตัวนี้ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้อันนี้ยังไม่มีอะไรเงี้ย
อ่ะเขาไม่บ่นน้อยใจหรอพอไปเราไม่ได้เจอตามในไอจีเราเห็นภาพในไอจีเรา
ก็ ไม่มั้ง
<laughs> หรือว่าเหน่งบอกเขาอยู่แล้วว่าต้องทำใจนะ
ไม่ผมก็ต้องบอกผมก็บอกตลอดว่าแบบเออใครที่ใครทุกคนที่จะแบบว่าเออไปแบบ
เออ
เข้าป่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรับให้ได้เรื่องว่าแบบธรรมชาติจะให้เราเจออะไรอะไรเงี้ยเออบางทีเราก็ไม่เจอเพราะว่าบางอะไรนะ
พอเขา
เขาอยากไปอีกเขาก็ชอบ feel ชอบ feel เขาบอกว่าได้รูปดึงเขาดีใจแล้ว
เด็กน้อยเลยอ่ะ
โอ้โหดู
ไม่แต่ผมว่าจะบอกตลอดว่าแบบว่าเออแบบการไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบธรรมชาติต้องจัดสรรนิดนึงบางทีเราเลยไปนาทีเดียวอ่ะแต่
อ๋อ
แพทมันออกมาเราก็ไม่ได้แล้วไงนึกออกปะแบบ10 วินาทีอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างงี้
ยืนยันว่าไม่ได้ผิดที่เตเนอะผิดที่แบบว่าสภาพอากาศตอนนั้น
ใช่ ใช่ผมไปผมก็แห้วบ่อยเหมือนกัน
อ๋
มีแห้วบ้าง
อ๋อ
อ
ใช่มีแห้วบ้างแต่ผมลูกรักเจ้าป่าผมบอกให้
แล้วภารกิจ ยังมีภารกิจไหนที่ยังต้องตามเก็บอีกไหมในป่า
เน่งอ่ะ ก็อยากเจอสมเสร็จไง
เลยสมเสร็จเหรอ
สมเสร็จอยากเจอเพราะว่า
เออ
สมเสร็จก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ rare item ของประเทศไทยเหมือนกัน
ต้อง
ก็
ต้องไปที่จุดไหน
ไม่รู้ คือมันอยู่ทั่วไปเลยแต่ว่าแค่มันไม่เราไม่เจอมันเพราะว่า มันแบบมันมีความแบบว่า คือมันจมูกดีอ่ะด้วยสรีระมันดมๆไง
มันวิ่งมันหนีคนไว
พอ มันได้กลิ่นเราปุ๊บเราต้อง มันจะหนีเราไปก่อนผมอาจจะต้องเอาขี้ช้างป้ายตัวแล้วก็ <laughs> เพื่อให้มันแบบเฮ้ยตัวอะไร
แล้วมันจะถึงขั้นนั้นไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมก็เออผมยังรักผมก็ยังต้องดูแลรักษาร่างกายยังเป็นนักแสดงอยู่เนาะ
ต่อ เออ
โอเค
เพราะ
<laughs> ยังเป็นนักแสดงอยู่
เรายังแบบมีหน้าตาที่ดีอยู่
ใช่เฮ้ย
เออ
เหรอหน้าตาดีเหรอ
ดีดีดี
อุ้ยขอบคุณครับ
โอเคค่ะอินเสิร์ต
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เออ
ดูเหมือนไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ
เอาตาย